ฝันใหญ่แค่ไหนก็ทำได้ ถ้าแบ่งมันเป็นแค่ สิบ วัน สิบ สัปดาห์ สิบ เดือน อย่าปล่อยให้เป้าหมายเป็นแค่ความคิด มาเปลี่ยนมันให้เป็นแผนที่เดินได้จริง ไม่ใช่ทุกเป้าหมายนะคะ จะเริ่มได้ด้วยไฟแรงอย่างเดียว แต่ต้องมีแผนแบบมีโครงสร้าง ทฤษฎี สิบ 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 เวอร์ชั่นลุยเป้าหมายคือ สิบ วันแรกเริ่มให้เล็ก แต่ต้องเริ่ม ไม่ต้อง perfect ขอให้ได้เริ่มค่ะ ลองลงมือลองผิดลองถูกเก็บข้อมูล ตัวอย่างเช่น อยากเปิดร้านกาแฟ เริ่มจาก research ร้าน สัมภาษณ์เจ้าของร้าน ทำเพจ เป้าหมายของ สิบ วันแรกก็คือ เริ่มเห็นหน้าตาของสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่ความคิดในหัว สิบ สัปดาห์ต่อมา วางระบบและสร้างวินัย ทำให้มันเป็นนิสัย ไม่ใช่แค่ความฮึกเหิม วางตาราง สร้าง process ใช้เวลาอย่างมีแบบแผน ตัวอย่างของ สิบ สัปดาห์ก็คือ ยกตัวอย่างนะคะ อยากทำพอดแคสต์ เราตั้งคิวอัด เตรียมสคริปต์ แล้วก็ลงคลิปให้สม่ำเสมอ เป้าหมายของ สิบ สัปดาห์นี้ก็คือเปลี่ยนความอยากให้เป็นความเสมอต้นเสมอปลาย สิบ เดือน เก็บผล ลองขยายผล และยกระดับ ลองย้อนดูว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว อะไร work ขยายมัน อะไรไม่ work ปรับแก้ไขเลยค่ะ ตัวอย่างของ สิบ เดือน ก็คือจากแค่เริ่มขายของออนไลน์ เราก็ขยับไปมีหน้าร้านเล็กๆ หรือมีทีมงานมาช่วย เป้าหมายของ สิบ เดือนนี้ก็คือทำได้สำเร็จ บวกกับสร้างโอกาสใหม่ๆ จากของที่เราปั้นขึ้นเอง ประเด็นก็คือเลิกฝันลอยๆ แล้วเปลี่ยนมันเป็นแผนที่จับต้องได้ ทำอะไรใหญ่ๆได้ง่ายขึ้น เพราะแบ่งมันเป็นก้อนเล็กๆ และไม่รู้สึกท้อกลางคัน เพราะแต่ละเฟสมีเป้าชัดเจน เหมาะสำหรับทุกเป้าหมายทั้งงาน ชีวิต การเงิน หรือโปรเจกต์ส่วนตัว สรุปคือเป้าหมายอะไรก็ตาม อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม ให้เริ่มแบบมีแผนแล้วความพร้อมจะค่อยๆตามมา ใช้สูตร สิบ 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 เป็นเส้นทางลัดจากฝันลงมือทำจนสำเร็จ ฝากไว้นะคะ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องเริ่มจากก้าวกระโดด แต่ต้องเริ่มจากก้าวแรกที่มั่นคง และแผนที่ชัดเจน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากการเริ่มลงมือทำด้วยแผน สิบ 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 เริ่มเล็กๆนะคะ สิบ วัน สิบ สัปดาห์ สิบ เดือน เพื่อเปลี่ยนจากฝันกลายเป็นจริงให้ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ